ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ GPX Racing ค่ายมอเตอร์ไซค์น้องใหม่ของคนไทยนะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากในตลาดเมืองไทย ภายหลังการเปิดตัวรุ่น Demon หนึ่งสองห้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา สามารถสร้างยอดขายได้อย่างถล่มทลายนะครับ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน คัน ดังนั้นนะครับ หลายคนจึงเฝ้าจับตาเป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่แล้วที่งาน Motor Expo สองพันสิบหก GPX Racing ได้มีการแนะนำรถใหม่พร้อมกันทีเดียวถึง สี่ รุ่น ก็ประกอบไปด้วย Demon Limited ซี อาร์ ไฟว์ หัวฉีด Legend Gentleman แล้วก็ Demon หนึ่งห้าศูนย์ จี เอ็น ทั้ง สี่ โมเดลที่มีการเปิดตัวในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานั้น ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลายเกินความคาดหมาย ซึ่ง GPX เองก็สามารถทำยอดจองได้ทะลุขึ้นไปสูงเกินกว่า หนึ่งพัน คันเป็นครั้งแรก และคว้าอันดับที่หนึ่งไปครองได้อย่างงดงาม โดยเฉพาะรุ่น Demon หนึ่งห้าศูนย์ จี เอ็น มินิสปอร์ตรุ่นใหม่เครื่องยนต์สูบเอียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เร้าใจเป็นอย่างมากกับดีไซน์ที่ให้ความแหลมคมและโฉบเฉี่ยว ขณะที่ Legend Gentleman นะครับสปอร์ตคลาสสิกก็โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มีความเร้าใจในแบบคลาสสิกที่มีความทันสมัย เป็นแนวทางใหม่ของการนำเสนอที่ต้องบอกเลยครับว่า GPX Racing นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในงาน Expo ที่ผ่านมา มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องราวของ CF Moto ที่ GPX Racing ได้มีการประสานความร่วมมือไปแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมานั้น จริงเท็จประการใด รุ่นใหม่ๆของ CF Moto ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ็น เค สี่ร้อย เอ็น เค และ หกห้าศูนย์ เอ็น เค นั้นเป็นความจริงหรือเท็จประการใด รวมถึง Demon หนึ่งสองห้า Scrambler นะครับที่ได้มีการทำรถต้นแบบอย่างเป็นทางการที่งานมอเตอร์โชว์เมื่อปลายมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมานั้น ความจริงแล้วมีตัวตนที่แท้จริงหรือไม่ คำตอบในขณะนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ทั้ง Demon หนึ่งสองห้า Scrambler จะเปิดตัวอย่างแน่นอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ซึ่ง GPX เองก็มีแผนเปิดตัวอย่างมากมายถึง หก รุ่น นอกจาก Demon หนึ่งสองห้า Scrambler แล้ว ยังมีแบรนด์ CF Moto ใหม่ล่าสุดอีกนะครับ ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าทาง GPX Racing นั้นจะมีการใช้ชื่อรุ่น หรือใช้ยี่ห้อว่า GPX หรือไม่ หรือจะเป็นการทำอีกยี่ห้อหนึ่งขึ้นมาขายควบคู่กันก็คือ CF Moto นั่นเองครับ ต้องอย่าลืมครับว่า CF Moto นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์แบรนด์จากประเทศจีนที่มีความทันสมัย โดดเด่นด้วยดีไซน์และเครื่องยนต์ที่มีหลายขนาดให้เลือกใช้ ตั้งแต่รุ่น หนึ่งห้าศูนย์ เอ็น เค สี่ร้อย เอ็น เค หกห้าศูนย์ เอ็น เค และ หกห้าศูนย์ เอ็ม ที โดยเฉพาะรุ่น หกห้าศูนย์ เอ็น เค นั้นนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตบิ๊กไบค์ขนาดกลาง เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี คล้ายๆกันนะครับกับเครื่องยนต์ของ อี อาร์ หก เอ็น และ Ninja หกห้าศูนย์ ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง หกสิบ แรงม้า และ top speed ที่ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนคันนี้ก็คือ CF Moto รุ่น หกห้าศูนย์ เอ็ม ที Adventure Tourer นะครับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางแนวท่องเที่ยว ซึ่งรุ่นนี้นะครับใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกัน สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ให้พลังแรงม้าที่สูงกว่าถึง เจ็ดสิบ แรงม้าที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ หกสิบสอง นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของ Bosch อี เอฟ ไอ นี่คือมอเตอร์ไซค์สปอร์ต adventure อีกรูปแบบหนึ่งที่คนไทยและหลายคนที่เป็นแฟน GPX และกำลังติดตามอย่างมาก ต้องอย่าลืมนะครับว่า GPX นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์แบรนด์ของคนไทยกำลังมีความเติบโตมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และ Demon หนึ่งสองห้า Demon หนึ่งห้าศูนย์ รวมถึง Gentleman Legend และ Sport Classic ที่กำลังมาแรง และถ้าหากว่า GPX นั้นจะมีรถใหม่ในนามของ CF Moto หรือจะใช้ชื่อ GPX ก็แล้วแต่ ด้วยเครื่องยนต์ สาม ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ร้อย และ หกร้อยห้าสิบ ซีซี จะเป็นการเสริมทัพอย่างยิ่งใหญ่ของ GPX Racing ในปี สองพันห้าร้อยสิบ นี้อย่างมากมายทีเดียวครับสำหรับการเปิดรถใหม่ของ GPX Racing ในปีนี้ทั้ง หก รุ่นจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง และเวลาไหนนั้น อยากให้ลุ้นกันที่งานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้ครับว่า Demon หนึ่งสองห้า Scrambler ที่เป็นรถต้นแบบเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ของจริงกำลังจะมาอย่างแน่นอนนะครับใครที่ชอบก็ติดตามกันต่อไป เอาละครับเวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้ว วันนี้ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ